สวัสดีค่ะ พบกับงวดนี้รวยนะคะ วันนี้เรามาคำนวณเลขเด็ดสองตัวบนเต็งเลขก่อนออก สูตรง่ายๆย่อยๆสองสูตรค่ะ สูตรนะคะก็จะเป็นสูตรงวดต่องวดค่ะ สูตรแรกจะเป็น สิบล่างบวกหน่วยล่างบวกสิบบนบวกหน่วยบนบวกหลักพัน ผลลัพธ์ที่ได้นะคะนำไปบวกเพิ่มสามแต้มค่ะ เพื่อหาตัวเลขอีกหนึ่งตัว สูตรที่สองค่ะจะเป็นหลักแสนบวกหลักหมื่นบวกหลักร้อยบวกสิบบนบวกหลักพัน ผลลัพธ์ที่ได้นะคะนำไปบวกเพิ่มหนึ่งแต้มค่ะ เพื่อหาตัวเลขอีกหนึ่งตัวนะคะ หลังจากที่ได้ตัวเลขนะคะสองตัวแล้วนะคะ ก็มาทำการจับคู่ตัวเลขไขว้กันบนล่างเพื่อหาตัวเลขเด็ดค่ะ เอาละค่ะเรามาคำนวณงวดก่อนหน้ากันก่อนเลยนะคะ เพื่อตรวจสอบความแม่นยำของสูตรค่ะ ก็แทนตัวเลขให้ตรงตามสูตรเลยนะคะ ก็จะได้เป็น ศูนย์ บวกเจ็ด บวกศูนย์บวกห้า บวกหนึ่ง ผลลัพธ์ที่ได้นะคะ เท่ากับสิบสามค่ะ บวกเพิ่มสามแต้มนะคะ ก็จะได้เป็น สิบหกค่ะ ก็จะได้เป็นเลขสามและเลขหกนะคะ สูตรที่สองค่ะจะได้เป็นศูนย์ บวกหก บวกเก้าบวกศูนย์บวกหนึ่งค่ะ ผลลัพธ์ที่ได้นะคะ เท่ากับสิบหกค่ะ บวกเพิ่มหนึ่งแต้มนะคะ ก็จะได้เป็นสิบเจ็ดค่ะ ตัวเลขที่ได้นะคะ ก็จะได้เป็นเลขหกและเลขเจ็ดค่ะ ก็ทำการจับคู่ตัวเลขไขว้กันบนล่างนะคะ ก็จะได้เป็นสาม หก หก เจ็ดค่ะ ก็จะได้เป็นเลขเด็ดสี่ชุดนะคะ นั่นคือ สาม เจ็ด หก หก สาม หก และหก เจ็ดค่ะ และเลขเด็ดสองตัวบนที่เข้านะคะ ในงวดที่ผ่านมานั่นคือหก เจ็ดค่ะ ก็เป็นตัวเลขจากสูตรนี้นะคะ ที่เข้าเต็มๆค่ะ เอาละค่ะ เรามาคำนวณเลขเด็ดสองตัวบนเต็งก่อนออก ในงวดที่หนึ่งเมษายนสองพันห้าร้อยหกสิบห้าค่ะ ก็ทำการคำนวณตัวเลขให้ตรงตามสูตรเหมือนเดิมเลยนะคะ ก็จะได้เป็น ศูนย์ บวกสาม บวกหก บวกเจ็ด บวกเจ็ดค่ะ ผลลัพธ์ที่ได้นะคะ เท่ากับยี่สิบสามค่ะ บวกเพิ่มสามแต้มก็จะได้เป็นยี่สิบหกนะคะ ก็จะได้เป็นเลขสามและเลขหกค่ะ สูตรที่สองค่ะจะได้เป็นเจ็ด บวกสาม บวกแปด บวกหก บวกเจ็ดค่ะ ผลลัพธ์ที่ได้นะคะ เท่ากับสามสิบเอ็ดค่ะ บวกเพิ่มหนึ่งแต้มนะคะ ก็จะได้เป็นสามสิบสอง ใช้แค่เลขหน่วยก็จะได้เป็นเลขหนึ่งและเลขสองค่ะ ตัวเลขที่เราได้นะคะ นั่นคือสาม หก หนึ่ง และสองค่ะ ทำการจับคู่ตัวเลขไขว้กันบนล่างนะคะ เพื่อหาตัวเลขเด็ดค่ะ ก็จะได้เป็นเลขเด็ดสี่ชุดนะคะ นั่นคือ สาม สอง สาม หนึ่ง หก หนึ่ง หก สอง ค่ะ ตัวเลขทั้งหมดสี่ชุดที่เราให้ไปนะคะ เป็นเพียงแนวทางสำหรับการเลือกซื้อเท่านั้นนะคะ ตัวเลขอาจจะเข้าหรือไม่เข้าก็ได้ค่ะ ใครชอบตัวเลขไหนนะคะ เรียกสลับจับคู่ตัวเลขหน้าหลังเพิ่มก็แล้วแต่ความชอบของแต่ละคนเลยนะคะแอดหวังทุกงวดค่ะว่าแต่ละสูตรแต่ละงวดที่แอดให้ไปจะมีตัวเลขที่เข้าหรือใกล้เคียงบ้างค่ะ ถ้าพลาดไปยังไงแอดต้องขอโทษขออภัยทุกคนกันไว้ด้วยนะคะสำหรับใครนะคะที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนกันไว้ด้วยนะคะ เพื่อที่จะไม่พลาดสูตรหวยใหม่หวยเด็ดๆกับช่องงวดนี้รวย